ปาดโถพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้คำน้อยอาละวาดอีกแล้วพุ่นน่ะแต่ละลังมาฮอดมาฮอดบ่าวบุญนำพี่น้องเอ้ยบ่ว่าสิเกิดหยังขึ้นพี่น้องมื้อนี้เนาะอืม
เออฮะคืนก็คืนสุดใจว่าคือลูกว่า
ไปกินเหล้าอยู่ไสมา
พ่อแม่ก็บ่เฮ็ด
ฮะไปกินเหล้าอยู่ไสมา
เอ๊ะ เก็บอยู่พุ่นเลยแหละ
เฮ้ย
กินเหล้าอยู่พูน
กินเหล้าแต่เหล้าไอ้บ่บ่ต้องกินน้องกินข้าวแล้ว
กินแล้ว
อืม
เออกินแล้วแต่บ่ได้กินบ่มีดำนี่แหละ
บ่มีน้ำโอ้คิวเหล้าเถอะว่ะบ่ได้บ่ไอไอสิกินไอไอสิกินข้าวนำคนขี้เหล้าเด้อปุ๊บซะนี้ปืดซะนี้อ้าวเฮียหมด
ว่า กินกินป้าดีลูกว่ากินซื่อๆเลยแหละ
เนี่ยบริต้นพ่อเดี๋ยวนะไปกินกินข้าวให้ซะนี่นะ
จังหน่อยก็แซ่บเจ้าหั่น
มาไปดูต้นหนึ่งไปดูต้น
แต่ว่าเฮ็ดจังไดล่ะวะได้เฮ็ดจังไดนี่น่ะ
เฮียสะหำสะหำแซ่บสะไปกินเหล้าอยู่ไสมา
อยู่บ้านนากองพุ่นนะ
โอ้ไปใกล้กันละ
บ้านนากองลำปาง
บ่กินข้าว
เรือรถ
อืมบ่ต้องนั่นเข้าเด้อเกินแล้วก็ค่อยซื้อเด้อ
พ่อบ่นำอยู่ไสพ่อบ่นำ
เขาบ่นำนะจ้า
ประเทศไทยบ่
อืมนี่มันไปประเทศไทยกันแล้วป่านนี้
ประเทศไทยอยู่บ้านบ้านยางก้อนี่น่ะ
ประเทศไทยอยู่บ้าน
บ้านพุทองเหรอวะ
อืมประเทศไทยบ้านพุนทองแล้วเพราะบ่เห็นพ่อบุญนำครับ
อ้าวก็บ่เห็นเนี่ยนะก็เบิ่งก่อนนั่นก่อน
เราไปใส่หวัง
เราบุญนำไปจ้ะ
พ่อบ่นำอยู่แบะเบียงจันทน์อยู่บ้านปากปาง
อยู่บ้านอยู่บ้านปากปาง
เขาว่าประเทศไทยอยู่บ้านประเทศไทยอยู่บ้านเฮาคำน้อยนี้คำน้อยน่ะปากบ่เป็นน่ะนะ
คำนวณปากบ่เป็น
เออคำน้อยบ่ปากบ่เป็นแต่ว่ามื้ออื่นนี่
อ๋อ มี
พ่อขอเงินแหน่ไปซื้อเอาผ้าเด้อ
โอ้
ผ้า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 
ผ้า
เออผ้า
ที่นี่มีบ่
อืมผ้า
อืม
มีอยู่แต่ว่ามื้อมื้ออื่นจังเอาให้เ
ผ้า
มื้อก่อน
พราะว่าตอนนี้ยังเมาเหล้า
เออ
มื้อนะพอมื้อให้มื้อนี้บ่บ่ปลอดภัยมื้อหนึงไปเออลมสะลมสายละ
เออ ผ้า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 
อืมๆๆฮู้แล้วฮู้แล้วว่าค่อยได้ว่ามันมันออกซะนี่นะ
ผ้าควันควันหญ้าอยู่เทิงนี่
อืมๆ
มันบินไปแล้วเนาะ
อืม
อืม
ไปแล้วอยู่ปฏิภาพอยู่คำหน่อยนี้
ยัง
บ่สิไปนั่นก่อนสิไปท่าพ่อบุญนำมาก่อนเนาะอืมถ้าพ่อบุญนำมาก่อนมาแต่ประเทศไทยเนาะ
ประเทศไทยอยู่กกไปให้อยู่นี่แล้ว
โอ้ย
มันนำบ้างอยู่นี่น้องนั่น
เพราะเพราะป้าตาแดงแต่ว่า
เอ้ยยุงยุง
แล้วแล้วบ่เห็นพ่อบุญนำปานนี้
เห็น
เห็นเราอยู่ไส
ไปเที่ยวเช้าหั่นนะเออข้อข้อขี้ขึ้นยนต์บ้างนะป้อ
ไปเที่ยวเศร้า โอ้ขี่ยนต์เลย
เออ
อ่าได้ยินข่าวพ่อบุญนำยานยนต์ก็
จาน
อืมเรายานยนต์เหรอวะน่ะ
เออ เออ
เราบ่กล้าขี่ยนต์
ว่าคำน้อยขี่ได้
กำลังขี่ได้เด้อ
อืมได้
โอ
แต่ว่าไอ้พ่อนี่ขี่ได้
้ อืม
พ่อบ่นำขี่ได้ว่า
อืม
ว่าพ่อนี่พ่อนี่
มื้อใดมื้อใดพ่อบุญนำสิมา
มาเปิ้นกะมาแล้ว
มื้อก็มาแล้วโอ้เพิ่นตตอนนี้อยู่ไสอยู่ไทย
อืม มันกะมาแล้ว เนี่ย
พ่อบุญนำนะพ่อบุญนำอยู่ไทยตอนนี้
บ้าน แค่อยู่บ้านนัดบ้านน้ำป้านี่นะ
บ้านน้ำป่า
อืมบ้านป้านี่
อืม อยู่อำเภอเวียงสาที่นั่นนี่จังหวัดน่านแล้วนั่นนี่
นี่นะ บักบุญ
บ่แม่นอันบ่แม่นพ่อบุญนำไปบ้านห้วยยวกนั่นบ่
เออ แม่นแน่บันหุ่นวะหั่นนะอืมแต่พอนวะหัน
แม่นน่ะ ห้วยยวก อืม แล้วพ่อบุญนำบ่ได้ครอบเดียวสิไปน่ะบ่ได้บอกลูกเด้บ่ได้บอกครับ
ลูกก็บ่บอก
บอกอะอืม
อืม บ่บอกไอ้ลูกพ่อก็บ่บอก
โอ้
ลูกเขาสิไปบันบวกหั่นนะบันบักไล่หั่นนะ
แล้ว แล้วเราไปผู้เดียวเลย
เขาสิไปปันผู้เดียวไปออกไปปันนาแวนหั่นนะ
อืม
เขาสิไปออกปันบันแวนหาก็บ่บอกเลยอีพ่อนี่ก็บ่บอก
คันบ่บอกเรามันนี่เฮือนอยู่เทิงนี่บ่เฮาผู้อื่นอยู่บ่
อยู่ได้
ผู้อื่นน่ะ เขาเข้ามาเขาเอาเลยเนาะ
อืม เนี่ยเอาเลย เอาเลยทึดๆไปเลยคำน้อยนี่ก็
คำน้อยสะไดคำน้อยบ่อยู่
บ่อยู่เลย ก็บ่ฮู้หยังคำน้อยนี่ก็บ่ฮู้หยังก็ตายแล้ว
อืม ได้แล้วคำน้อยน่ะ
เออ
ได้อยู่ไส
ตายอยู่บ้านนครก็บ่ฮู้จัก
เออ
อีแม่มาก่อนอีแม่ยังฮู้บ่
น่ะแต่เดี๋ยวนี้คำน้อยตายแล้ว
ตายอยู่น้ำกล้องนี่นะ
น้ำกอง
เออ
เราเฮ็ดซะได้กันเขาเขาเขาไปฟังหรือเขาไปจูด
จูดอันจูดน้ำบางอันอ่าเป็ดเป็ดเทศไทยอยู่ปัดเป็ดเทศอยู่วัดน้ำบางเห็นนะ
อยู่น้ำบางก็ได้น้ำบางที่มีน้ำบาง
เออ น้ำบะอันบ้านโตเจ้าหนนะเนาะบ้านนาอยู่บ้านนาตุ้งหนนะ
อ่าน่าตุ้งใส่
บ้านนาตุ้งหนนะ
อืม
บ้านนาตุ้งแล้วก็แล้ว
มาโค้งไปโค้งมาละบัดนี้
วัดอีแม่นี้แม่นี่อยู่เฮาบอกอีแม่นี่ก็เฮาลูกก็อันอีแม่ก็ซอยสร้างก็ไปแล้วเนาะง่าไปตลอดเนาะ
สร้างนะ
เออสร้าง
สร้างเขาไปแล้ว
สร้างโตเจ้าหาแน่โตเจ้าน่ะไปแล้วแล้วเดี๋ยวงอดไปแล้ว ลูกก็บ่กิน
อืมสร้างเขาไปแล้วบ่
เออ ลูกกินจีกกมะคอกว่ะมะคอห้วยห้าง
อืม
ห้วยสนาปักอีกคิงหันอีกคิงกับ
บ่แต่บ่กินแล้วเมียนได
เอ้ยลูกกินรถเงินรถลูกกินแล้วกินอยู่ถึงหัน
อืมก็ฮู้อยู่เนาะ
ขัดใจสบายดีเด้
โอ้ พอดีปิ้นทางนี้ก่อนจึงร่วมกันได้เด้จะได้กินน้ำกินในหมดละอาบน้ำแล้วบ่
อพ่อเด้อ บ่ลูกบ่อาบน้ำ
จักมื้อละบ่ได้อาบน้ำนะ
บ่ช้ำเทื่อเจ็ดเทื่อบ่ได้อาบน้ำหึต่อขึ้นน้ำต่อไปตลอดตกอยู่พุ่นเด้อ
ทำเพื่อเจ็ดเทื่อ อืมยังอยากได้ต่อน้ำอยู่เด้อนี่นะสิต่อน้ำหากันคันบ่กินเหล้าเราสิต่อน้ำหาคันกินเหล้าแล้วโอ้บ่อยากเว้านะเว้ย
เออ เด้ไอ้พ่อนี่ไอ้พ่อมีเงินบาท เงินซาวเงินสิบจะก็มาส่งอีลูกแดเงินสร้างก็มาเสยแดนะ
อืม โอ้
อ่าว่าเงินสร้างก็ว่าเสื้อคำน้อยนี่ว่า <laughs> เสื้อว่า
เป็นตาเตะคักเด้อ
อีแม่นี่อีแม่นี่อีแม่อยู่ไสอีแม่น่ะ
อีแม่น่ะ
เอออีแม่นี่น่ะ
อีแม่น่ะอยู่พูนหาก็ลงมา อยู่ฟ้าอยู่ขี้เฟื่อนั่นแล้วหาก็ลงมา
เออสิฟวนเนาะก็ลงมาเนาะโอ้โถ
อ่า มันบ่คนขี้เหล้า
กินเหล้าโอ้โถ
บ่คนขี้เหล้า
เออ
คนคนกินเหล้าเรา
เออแค่สร้างก็ลูกกินบัดแล้ว
สร้างก็กินแล้ว
เออช้างเฮากินเสือเฮาก็กินโตเฮาก็กินบ่ฮู้ว่าบ่ฮู้เว้าอีแม่นี่บ่ฮู้เว้าบ่ฮู้สวงบ่ฮู้สนบ่ฮู้สวก
บ่บ่สวก
เอ
ตัวเองหันสวก
อ เออฮานี่เฮาสนก็
อีแม่บ่อีแม่บ่ได้เว้า
สน
เออ
จากความ
เฮาสนอยู่บนเทิงนี่มันเข้าสวก
ไปส้นไปส้นหยังไปส้นเศร้านี่นะ
จ้าดีแต่เลยแหละ เออ
ลองลองส้นมึงดู ลองส้นกกเศร้ามึงดูคันว่า
บ่
น่าใส่กระบุเสื้อ
บ่บ่สนบ่
เอ้ยเอ้ย
บ่สนแน่นว่าเขาสนตักเทื่อแล้วเฮาบอกนำสีมันว่าเสื้อคำน้อยนั้นไปหมดจะเกินเข้าปันมันตุ้ยเจ้าหันแน่
อืม
เฮ็ดหยัง
แน่ลมพ่อลูกกันเลยอันนี้ผู้ใดนี่นะ
ๆอ้าว ห้อย
ไหนห้อย
น้อย
ชื่อโน
ลูกไปรับเด้บ่แม่น
บ่นึ่ง
อย่า
นึ่งข้าว
ครัว
บอกบอกบอกไหม
บ่บ่แม่นคว้าเด้ล้วนนะแม่หะนะแม่ย่าหะนะบ่ดึง
ไม่ยงยงนอน
อย่า
นอนก็นอนไปหาเด้บ่แม่นละเมาเหล้านี่
อย่าบอกให้ฮะลูก
ไปส่องตาหะนะ
อย่าบอกไหมอย่าสกินเหล้าลาย
ฮอดดาวก็
ชื่ออยากกินเหล้าไร
มันเป็นผีบ้า
ฮอดดาวโอฮอดดาวโอ
บ้า
เข้าสีดาตัวเอง
ฮอดดา
เข้าสีดาตัวเองหันไปด่าอย่างผู้อื่น
ฮอดดาวก็
เฮ้ยเห็นบ่
ฮอดดาว
ลูกมาลิ ลูกมาลินน้ำแล้วลูกมาลินน้ำแล้วไปเบิ่งซะได้เห็นบ่ลูกนี่ปะแล้วน่ะ
โอ้ ไปแล้วก็แล้ว
โอ้
แล้ว
หักลูกโอ้ลูกตัวเอง
แรงก็ยาไปเกอร์อยู่เซอเดอร์นะไปรถ
น่ะ เอ้ยมันเป็นอันนั้นไปล่ะ
เป็นกันเฮ็ดใจเนาะ
เป็นการเฮ็ดใจ เป็นสไดเป็นการเฮ็ดใจ
เจ้าเฮาบอกกันจังซี้แต่ว่าพ่อบ่นำพ่อบ่นำเนี่ยว่าใจดีว่า ออกมาสร้างเนี่ยก็ได้ใจดี
อืมออกมาสร้างมันน่ะได้ออกมาสร้าง
อืม เด้พ่อหั่นน่ะพ่อบ่นำ
อยู่ไสแล้วแล้วอยู่ไสพอบุญนำน่ะ
โย่หุ่นน่ะป้าโละป้าปะดงปะแก้วหั่นโละป้าสะบือแล้วคำน้อยก็บ่เอาเตะทิ่ม
ป้าแต่พอบุญนำทิมเลย
เตะทิ่มเลย
ป้า
บ่ได้จักตอกบ่อะไรเตะทิ่มเลย
บ่ได้จักตอก
แม่ก็เตะทิ่มเลย
โอ้ยแม่
ผัวก็เตะเลย แม่ก็เตะว้า
โอ้ โอ้เดี๋ยวนี้ยังเลาะป้าอยู่หั่นบ่
เออโละป้าปะตะแก้พูน
เพราะ พอบุญนำนั่นนี่พอบุญนำยังเลาะป้าอยู่
พ่อ อืมพ่อบ่นำ
มื้อมื้อใดเราสิมา
บ่มา
บ่มาเราอยู่ป่าเลย
เอิ้น ซอกเบิ่งอันนั้นก่อน
สะเบิ่งหยัง
ซอกเบิ่งอันนั้นก่อน
สะเบิ่งอีหยัง
ซอกเบิ่งอันนั้นก่อน
สะเบิ่งอีหยัง
ซอกเบิ่งอันนั้นก่อน
สะเบิ่งอีหยัง
แล้วเจ้านี่บ้านแว่นบ่เอ้ยพ่อบ้านแว่นเอ้ยลูกระบ่รูปเออ
นาแวนใส่
อ่าแปะบ้านแว่นแต่ก็ว่าเสอีแม่เด้
เออ อันนี้ก็หุ่งหมอดหุ่งหมอดอยู่
อ เนี่ยแปะบ้านแว่นบ้านสะพันเนาะโอเคอ๋อนี่ว่าชื่อคำนวยนี่ไปบ้านตัวเจ้านี่บ้านประเทศไทยบ่
อืม อืม
เออบ้านประเทศอยู่ประเทศไทยอยู่บ้านน้ำบางนี่บ่อยู่บ้านน้ำบักไล่บ่
อื ม
โอ้บ้านนี่หยัง
อันนี้นะ
เอออยู่
อันนี้บ้านพุนทองบ้านพุนทอง
เออ
อันนี้นะ
บ้านท้อง
อืม
โอเคมันน้ำบางนี่
บ้านน้ำบางบ่มี มีแต่บ้านน้ำหน้า
นั่นน่ะโอ
อืม้ น้ำบางบ่มีมีลูกเขาบางติ
บ้านน้ำปงอยู่น้ำบางอยู่บ้านน้ำปุ้ยหั่นนะแปะบ้านน้ำปุ้ย
จากบ่ฮู้แล้วโอ้นี่เฮ้อหมดละบาทนี่
บ้านน้ำปุ้ยแปะบ้านน้ำจังหั่นน่ะ
อ่าโถพี่น้องเอ้ยเนาะเบิ่ง <laughs> มึงบ่คำน้อยพี่น้องเอ้ยวุ่นขนาดมือนี่นะเบิ่นเออ พี่น้องเอ้ยอะอดทนไปนำกันเนาะเบิ่งที่เราสิเมื่อแบบใดเนาะเออมื้อนี้สิไปนอนไสมื้อนี้น่ะ
เฮาจะไปนอนอยู่ป่าหัวนะ
นอนอยู่ป่า
เออ
ป่าอยู่ไส
นี่เฮาจะเมื่อป่าพุ่นน่ะ
เออ เออไปพ่อเมื่อละติปานนี้เนาะ
เออ
มือยันยันพ่ออีบุญนำมาเลยพ่อบุญนำหายเนาะ
เออ ให้ก็ยา
อืม
บ่เฮอให้บ่เฮอชวกเด้อ
เอ้ย
เอาปืนกาบ่เฮอซน
โอ้ยบ่ปืนกล้าไปละบัดนี้นะ อ่าไปเมื่อเถอะเมื่อนอนบ่
เออลูกก็สินอนเด้อ
อืม
อ่าพระเจ้านี่พอยามเนาะแม่ก็ยามก็ดีใจเอาสากกันไปเนาะ
เอ้ย
กันไปก็เป็นรถแล้ว
เอาสร้างไป
เอาสากไป
สร้างสร้างอยู่สร้างผู้ใดสร้าง
ช่างพ่อบุญนำนี่
สร้างพ่อบุญนำโอ้พ่อบุญนำมีสร้าง
เออ
จักตู่
สี่
ป้า
สี่โตเจ็ดโตแปดเก้าโตซ้อนโชโต
ป้า
บอกเลข
คำ
ซ่อนซ่อน
คำน้อยคำน้อยก็บอกโอ้โหจักตะเกาพ่อ
เลยติ
โอ้อันไฟนี่ก็ได้เนาะแล้วเท่าไหร่ก็มีมีมีจักตู่ก็
บุญนำ สิบ
สิบ
เอาเงินแต่งขึ้นมาเป็นสิบบัตรโลด
เป็นสิบมัดป้าอยากได้เด้สิบมัด
เจ็บบัตรโลด
เจ้าพ่อบุญนำมีอันมีอันนั้นเนอะมีช้างเดี๋ยวนี้นะแล้วมีช้างเนอะ
เขาอยู่ป่าเด้
อืม
เขาอยู่ป่าเขามัดควายมัดงัวบ่แม่น
อย่าเบิ่งเบิ่งจิลองอัน
เออ
ลองลุกเส้นอันนึงแล้วจี้ตาคนเมาจีจีอันจีจีเดียมบ่เด้อ
นี่น่ะ
บ่เบิ่งเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งบ่เจ็ดนะเบิ่งเด้อเด้อแม่นอันผมนี่ก็กินเหล้าก็ได้เอาว่าเบิ่งเด้อเบิ่งตามันเด้อเอ้ยนั่นแหละบ่ได้ล่ะ
นี่ ได้แล้วเนาะเออ
อะจีตาน้องนกก่อนเนาะ
สบายดี
Yeah.
เฮ้ยอะแล้วจี้ตาคนคนเมาเด้อสิเอาเอาเอาคนดังก่อนเนาะบ่เด้ออยู่ซื่อๆเด้อบ่ต้องเรียนเด้อ
บ่
บ่เอาไว้บ่เดียวบัดเดียวนะบ่บ่
บ่ มีบอยบ่บ่
บ่บ่แม่นผมผมตัวลูกนี่แหละเนี่ยเบิ่ง
บ่
บ่แน่ๆบ่เดียว
บ่บ่บ่
บ่
บ่พอน่ะ
บ่เดียว
บ่
อ้าวโอ้ยมันเนี่ยดังซื่อๆเบิ่ง
บ่ ตีดบ่เห็นน้ำตัวเจ้าหั่นนะ
เอาเนี่ยน่ะๆๆก็ได้และเด้น่ะ
บ่
บ่บ่เอาในเดียวในเดียว
บ่ บ่
ผมตัวเองน่ะ
บ่บ่โอ้ยอะบ่เอาแหละบ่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 เพิ่น
ผมตัวเองบ่เอาในเดียวนะนั่นน่ะไม่เห็นบ่
นี่นี่
ในเดียว
บ่
บ่เอ้ย
บ่
เบิ่งลองดูมัน
บ่เฮ้ยเฮ้ยเออไปรถ
ไปเลย
นี่ได้ได้แล้ว
มัน
ได้
บ่ได้บ่ได้เด้อ
บุเขาได้
บ่เข้าได้เนี่ยบ่ให้มันเข้าดีๆก่อนดู
บ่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 เข้าบ่
อ่ามันเข้าดีๆเด้อ
บ่ รักก็ดีรักอันนั้นด้วยเข้าได้
แล้วก็ดีแล้วก็ได้
เข้าได้เด้เนาะสบดีหรอกพ่อบนำอะเจ็ดละงานมานี่นะว่าก็เลิศเลยเจ็ดงานนี่นะเสร็จอ่า
เอาสองเอาสองอันเลยมาดิ
นี่ล่ะ อ่าสองอันก็โอเค
โอเค
พอโอ้ยโอ้ยโอ้ยดีละดีแล้วนี่ ได้พ่อเด้อเด้อขับใจละลายเออบ่บ่บ่ลุกบ่กินบ่ไปจานแม่หั่นนะ
บ่
แม่บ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 ่
อันนั้นห่มคนขี้เหล้าเด้
บ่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 ไปเจอเท่านั้นแหละ
สองสองเว้นกัน
เออจกเจ็ดก็เอาแล้วก็ดอกบ่ไปดอกเออจกเจ็ดแล้วล่ะเอาเข้าใจเด้อให้พอเด้อเข้าใจ
ไอ้ เมื่ออย่าเราเอาข้าวดังเบิกบันนึงกันมา
อะ
มัน
ตั้งแล
บ่บ่บ่ต้องดิ้นดิ้นบ่เฮ็ดไปเดียวละสิบ่เฮ็ดเต็มมา
้ว เออ เอาบ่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 ครับผมไปแล้วไปไปรถ
เกิดมันเป็นอะไรกินเหล้านี่
ได้เนาะเชิญก็ได้แหละเออมีวัดวัดบ่แม่นี่ตีแม่หันน่ะบ่เออเว้อแม่นี่ตีบ่ลูกก็บ่ได้
เฮ็ดดอก
แม่หั่นน่ะ
ว้า <laughs> ย่า
แม่ตี
เนี่ยบบนนี่แหละมันเฮ็ดสนิทตลอดมันขึ้นเลยก็
เออ เออวัดคืนเนาะเออ
จักหน่อยแกขี้ไข่บ่อาบน้ำมาคู่ชะตาตาล่อนแหละ
บ่อย่าเอาเอาเข้าดังที่มาได้เดียว
โอ้ย
บ่อย่าเอาเข้าแต่บ่เดียวมาแต่อย่าดิ้นเอาเต็งซื่อๆสิเนาะสินี่โอ้บ่ได้เด้อบ่
บ่บ่บ่วันไปอันคนเชื่อที่เขาบอกแล้วว่า ไปบดีว่ะเออขับใจขับใจขับใจ
บ่บ่ บ่บัดนึงมาบัดนึง
ขับใจพอเด้อ
เออขอบใจขอบใจขอบใจเออแน่นบ่
ว่าแม่แล้วว่าบัดอัน
บัดนึงก่อนมาบัดนึงก่อน
อ่าอ่าครับ
บ่บ่บ่
บ่บ่
บ่อย่าเอาหูดังน่ะมันจึงเดี่ยมนะ
บ่ขับใจเออวันเนี่ยมันก็บ่ได้
บ่สั่นฮู้ก็ได้ฮู้ก็ได้ไม่ได้บ่ได้
บ่ว่ามันเนี่ยมันนั้นมันกระเดียวน่ะบ่บ่บ่เรือจะออกมาแล้วนั่นนะลุกมาแหละ
บายอย่า
บ้านบ้านลุกนี่ละว่ามันญาติ
ยาน
เออ
เอายานก็เมื่อโอ้
เออลูกก็สิเมื่อแล้วเด้อ
โดยโดยโดยเอาสุขดีสุขดี
ว่าครับ เออเอา
เอาสุขดีสุขดีกันบ่เมื่อเฮ็ดติ๊กๆก็โดย
ขอบใจเด้อ เออขอบใจขอบใจขอบใจฮะ
เออ
ขอบใจเด้อลูกก็จะเมื่อ
โดยโดยโดย
เอาน้ำเด้
เอาบ่มีบ่มี
บ่มีเว้ย
เออ นั่น
เอ เออเราคือจะเบื่อเด้อเออขอบใจ
โดยเด้อเมื่อเลยเมื่อเลยเอาขอบใจขอบใจ
เออขอบใจ ขอบใจเด้อ
เด้ย
เอาพอเด้อลูกจะเมื่อ
เด้ยเด้ยเด้ย
เออ
เอออะเมื่อเลย
เออลูกจะเมื่อเด้อ
อ่า
ให้แม่เด้อ
โอเคโชคดีบ๊ายบายเด้อไปอะ
บ๊ายบาย
นับพอดีเด้อ
เออสบายดี
อืมอ่าบ๊ายบายอืม
สบายดีเด้
เด้อเด้อ
อ
เอาเมื่อมื้อนี้มันจีนั่นบัดนี้มันสิเอาดีกว่าบัดนี้น่ะแห้งแข้งได้บัดนี้น่ะเอาแห้ง
โอ้ บ่แห้งอะก็มันก็ตายเบิดแล้วเด้อเอาขับใจเด้อ
โดย
อ่าขับใจเด้อพ่อพ่อบ่ดำเด้อคำน้อยก็เมื่อแล้วเนาะแห้งๆรถเนาะเออ
โดยโดย
แล้วเจ้าไอ้พ่อมีเงินเนาะเออมีเงินเงินบาทนี่ซื้อตรวจเก่ารถเก่าฉีดโอ้ดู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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยว้าวพ่อเด็กก็ได้พระเจ้าก็มีเงินเนาะเออ
โดย โดยโดย
ลูกไปซอกเอาน้ำก่อน
โดยโดยโดยอะบ๊ายบาย
เออเนาะ สบายดี
สบายดีบ๊ายบาย
เออลูกก็มันบ่ได้เนาะก็ลูกก็บ่ได้ อันนี้ก็ได้แล้วเนาะเออได้ก็เป็นห้าสิบตนเนาะเออสิบตนเก้าแปดตนเก้าสี่นนเฮาครับปอดพี่พี่น้องเด้ออ่าศพนี้เขาว่าสัวโอ้ยเจ็บ
โดยโดย
เจ็บลายเจ็บลายเด้อเออ
เก็บลาย อ่าโอเคบ๊ายบายโชคดีโชคดี
ไป สบายดีสบายดีเด้
สบายดีสบายด
อ
ี
นี่ก็ว่าสบายดีครับผมเออกับนี่ก็ว่าคำน้อยแง่ลูกก็สบายดียกซื่อๆดอกเนาะอ่านั่นนกยกซื่อๆไปบอกอันไอ้พ่อเด้อ
โดย
บอกไอ้พ่อนี่ไอ้พ่ออยู่เทิงเด้อเด้อ
โดยโดยโดย
เออขับใจดีๆสบายดีเด้อ
อ่า อ่าบ๊ายบายบ๊ายบายไป อ่า
ไปก่อน
โอเค
อืม
เขาตั้งมาซอกสะบัดเอาเฮ้ยดูวิธีไล่
เจ้าบ่ลองเอาแง่ดังเจ้าหันเบิ่ง
วิธีขับไล่สร้างเมื่อตอนนี้เอาไปดูยำได้ก็มีว่ามีสร้างมีสร้างเนี่ยคันเราไปก้นผ้ารอนเอาอันพ่ออยู่กวนแล้วแง่ดังเหรอเด้อ แง่ดังแง่โห่แล้วไปวับเลยบ่ยากพี่น้องวิธีไล่คำหน่อย เอาพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้ก็สั่งสิว่าจังซี่แหละคันเว้ามานะอืมบัดนี้ฮู้แล้วเอาอันเอาไฟอยู่กวดนี้ มันจึงเข้าดี คนน่ะมันบ่เข้าดี เพราะเราเราย่านคมเดียมพี่น้องเอ้ยขี้กระเดียมพยานคำน้อยเฮาบ่นี่เฮาบอกว่านี่สิแห้งหาย
ย่านโอ้นะโอ้พอย่านโอ้
เฮ้ยย่านโด
พอย่านแม่น
อะนั่นๆพี่น้องเนาะอะทีนี้บ่าวนำขออนุญาตกล่าวคำว่า สบายดีนะพี่น้องเนาะ